มาฮะ มาเชิญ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 เดินกันให้ลืมเลยครับ
พี่เย้พี่เย้ เมื่อกี้ไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับมาครับ
ต้องเดินไปเอาแล้ว อยู่ในรถเตอร์ผมมอง ไปแล้ว
เดี๋ยวอ้าวเฮ้ย เฟซฉันเปิดสาธารณะบ่นี่
สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดนะครับ
ครับ
ที่นี่มณฑลพิธี
เราอยู่ในในเมือง
อุโบสถ ลับแล
เราอยู่ในเมืองหนุมานนะพี่ๆวันนี้นะ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่บอลครับวันนี้ ต้องบอกว่าณมณฑลพิธีนี้อลังการมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่บอลด้วยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะอย่าพลาดนะครับตั้งแต่เวลา เก้าโมงจุดศูนย์ นนะครับเริ่มพิธีพุทธาภิเษกณวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
มาครับ พี่ทิศเอ้ยมา ไม่ไม่ไม่กลับกลับกล้องกลับกล้องมองมองอ่ะอ่ะอ่ะมองละ อ่ะเดินตามสิใครเดินตามใครเดินตาม อ่ะไปไปโอเค มาครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดู บรรยากาศอุโมงค์หรือว่า เมืองเขาเรียกเมืองหนุมานนะครับพี่พี่เมืองหนุมานนะครับทุกอย่างจะมีหนุมานครับลองแพนดูครับลองแพนดูครับหนุมาน
ใช่เพจเราปะ
หนุมานเต็มไปหมดครับพี่พี่หนุมานเต็มไปหมดนะครับ
เอาใหม่เอาเฟซ
นะฮะดูครับ
ได้รับประทานอาหาร
ผ้าคลุมทั้งหมดครับหนุมานทั้งหมดนะครับพี่ผ้าคลุมทั้งหมด
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เนี่ยกลับห้องไหนอ่ะ
เราจะปิด
มาแล้วมาแล้วเนี่ย
เราจะปิดเมืองหนุมานเสกเสกหนุมานพรุ่งนี้นะพี่พี่นะครับ
อันนี้หลวงพี่นะครับ
ครับพี่พี่ดูฮะ หนุมานทั้งหมดครับพี่
รู้ไปแล้วไปแย่ไป
หนุมานทั้งหมดครับ มาครับ นะฮะ อ่า พรุ่งนี้เสก บ่ายโมงตรงนะพี่พี่นะประมาณบ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปนะพี่พี่นะครับนะครับ นี่คือเมืองหนุมานนะฮะนี่คือหนุมานหมื่นหิน นี่คือหนุมานหมื่นหินรุ่นแรกนะครับพี่พี่ นี่คือหนุมานหมื่นหินรุ่นแรกนะพี่พี่นะพี่พี่ดูนะครับบรรยากาศนะครับนี่คือบรรยากาศบรรยากาศของเมืองหนุมานที่ผมเคยไลฟ์เคยแจ้งไปแล้วนะฮะ เคยแจ้งไปแล้วนะครับพี่พี่นะครับพี่พี่ดูบรรยากาศนะครับ นะฮะ ครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนก่อนก่อนกลับก่อนเลิกนะครับถ่ายรูปกันครับบรรยากาศพี่ดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณสักสองทุ่ม นะ ดูพี่พี่ เราเข้มข้นกันมาตั้งแต่ช่วงสัก ประมาณเก้าโมงเช้าไหม
ตีสามครับ
ตีสามที่เพิ่งถึง
ตีตีสามนี่ตื่นตีสามครับ
นะ ตื่นตีสามมาตื่นตีสามนะครับ
ใช่ครับ
นะครับดูบรรยากาศ ได้ได้ โอเคครับพี่พี่บรรยากาศบรรยากาศพี่ดูบรรยากาศนะครับ ฝากฝากแผนครับแผนพื้นที่พื้นที่พื้นที่เอาพวกเราฝากแชร์ฝากไลค์ใครโพสได้โพสเลยครับ ครับดูพื้นที่ พื้นที่นะครับพื้นที่ นี่นี่คือ พื้นที่ในโบสถ์มหาอุดนะพี่พี่นะ แต่นะแต่เราเนรมิตนะเราเนรมิตให้เป็นเมืองหนุมาน อ่า เรากำลังเนรมิตให้เป็นเมืองหนุมานนะครับ นะฮะ ดูครับ
สองคนละ
ดูเมือง ดูเมืองหนุมานของพวกเรา อ่า แผนดูแผน ที่คุมที่คุมก็หนุมาน นะฮะนะ ดูครับ บรรยากาศนะพี่นะบรรยากาศ นะบรรยากาศบรรยากาศแผนแผนไปครับแผนไปแผนไป
พรุ่งนี้ใครไปร่วมงานมีแจกป่ะครับ
ตัดคลิปอยู่ครับ
วันนี้มีไหมครับบัตรคลิปฮะ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้งานเสร็จแล้ว มีของแจกเป็นเป็นที่ระลึกแล้วกันฮะเป็นที่ระลึกนะฮะนิดหน่อยนะพี่ๆนะเป็นที่ระลึกนะพี่ๆนะ อ่ะฮะโอเค วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับพี่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับวันนี้นะฮะ นี่ครับ เราเนรมิต ตั้งแต่เช้ามืดนะครับเพิ่งเสร็จนะพี่ๆนะสองทุ่มได้ไหม ประมาณสองทุ่มเนาะอ่าสองทุ่มบรรยากาศดีครับ พื้นที่ กำลังสวยงามความสวยงามบังเกิดแล้วพี่ความสวยงามบังเกิดแล้วนะฮะอ่า นะครับ ฝากแชร์ฝากแชร์ใครไลค์ได้ไลค์นะครับลุยครับ ยอด ยอดบรรยากาศ สุดยอดแห่งบรรยากาศ พี่ดูหนุมานล้อมมาอยู่ หนุมานล้อมมาอยู่พี่หนุมานล้อมมาอยู่นะครับ นี่องค์ปูนะฮะนี่แผ่นทององค์ปูนะครับโอ้โห สุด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 นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศงาม สวย ดูมันแทนทำอะไรครับลงแทน
เอาเพลงเปิด
ติงติงติงลิงติงลิงติง อือฮึ โอเคครับพี่พี่ประมาณนี้ พรุ่งนี้พบกันนะพี่พี่นะสวัสดีครับ